สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันคลิปนี้มาดูทอดกระดูกซี่โครงหมูค่ะคมพันธุ์หมักไว้ตั้งแต่เมื่อวานค่ะ ทำเยอะค่ะเมื่อวานทำหลายกิโลค่ะทีนี้ก็นำมาทอดค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ทอดไม่นานค่ะ ทอดแป๊บเดียว เมื่อวานทอด หมักไม่นานวันนี้หมักข้ามคืนเลยค่ะใส่ในช่องฟิตไว้ วันนี้น่าจะสีสวยค่ะ ขึ้นอยู่กับการ หมักด้วยนะคะว่า ถ้าเราทอดเลยอาจจะสีไม่ค่อยสวย นี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ อันนี้คุณพันจะ โรยตอน ทอดเสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะ ปั๊บ โรยด้วยกระเทียมเจียวหอมๆค่ะพี่น้อง เป็นกับข้าวสองอย่างให้คุณพ่อทานกับคุณแม่ ทอดแป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทอดกระดูกซี่โครงหมูค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ อร่อยอร่อยค่ะวันนี้ค่ะ ฮึบ เมื่อวานอันนี้ปะ นวด
บ้าน
อ๋อ ขอหน่อยนะคะ ทอดให้ เป็นสีแดงอมชมพูเลยค่ะนี่ค่ะ คุณพันใช้ไฟกลางนะคะ ใช้ไฟกลางในการทอด นี่ค่ะ หมดพอดีค่ะพี่ค่ะ ลืมบอกนะ เริ่มเหลืองแล้วค่ะ พึบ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  ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจเลยค่ะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ กำลังอัดคลิปทอดกระดูกซี่โครงหมูอยู่นะคะนี่ค่ะ วางไว้เลยค่ะป้าคะวางไว้เลยค่ะ อีกนิดนึงก็สุกแล้วค่ะ กำลังเหลืองค่ะกำลังเหลืองค่ะ เริ่มสวยแล้วค่ะ สุดยอดเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยๆค่ะทอดกระดูกซี่โครงหมู กับข้าวสองอย่างสำหรับคุณพ่อคุณแม่อะ ทอดกระดูกซี่โครงกับลาบปลาดุกด้วยค่ะพี่น้องเมื่อเนี่ย อีกนิดนึงค่ะให้สีสวยๆก่อน เอาคุริส สุริตกตีกองมานำค่ะพี่น้องเอ้ย เอามา ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ โอ้โห สวยงามสวยงามสวยงาม ฮึบนั่นนะคะพี่น้อง สวยเลยค่ะถ้าเราทอดทางนี้ค่ะถ้าเราตั้งกุมพันตั้ง ต้องตั้งกล้องทางนี้ค่ะ สวยน่าทานมากเลยค่ะ อีกนิดนึงเนาะ นี่ค่ะถ้าเราหมักแล้วเราแช่ช่องฟิตไว้นะ ยิ่งจะสวยค่ะแคบหมู กระดูกซี่โครงหมูเราเนี่ยค่ะ จะสวยสีแดงอมชมพูเลยค่ะ แต่ถ้าเราหมักแล้วเราทอดเลยจะไม่ค่อย สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ต้องตามขั้นตอนนะคะต้องหมักในช่องฟิตก่อน ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ นี่ค่ะสีสวยเลิศเลยค่ะ ว้าว เสร็จแล้วค่ะพอแล้วค่ะปิดไฟปิดไฟค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตักใส่จานเลยค่ะ นี่ค่ะ สีสวย สีสวยค่ะนี่ค่ะ คุณฤทธิ์ค่ะ กล้องตามกล้องตาม เดี๋ยวตามกล้องเข้ามาใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะนี่ค่ะสีสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวโคมพันจัดใส่จานนะคะ มาดูที่ในจานนะคะ เอาดู ให้ FC ดูค่ะโดยที่ไม่ต้อง ตัดคลิป นี่สีสวยเห็นไหมคะเนี่ย สวยเลิศเลยค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูที่ในจานนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทอดกระดูกซี่โครงหมูโรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สวยงามเลยค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ